เธอคนนี้สารภาพชอบ ติ๊กเจษฎาภรณ์ ทั้งหล่อพูดเพราะสุภาพค่ะ ดังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะสำหรับเอิร์กชลิสาหรือเอิร์กฮิวหวี เจ้าของเพลงดังที่เป็นไวรัลทั่วประเทศ โดยล่าสุดนั้นเธอมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด โดยมีบางช่วงบางตอนได้เผยว่าชอบผู้ชายคนหนึ่งในวงการบันเทิง ได้บอกว่าหนูชอบใครรู้ไหม พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เขาหล่อแล้วก็พูดเพราะสุภาพ ยิ่งโตยิ่งดูเด็ก เขาไม่แก่เลย แต่แบดแบดหนูก็ชอบนะ เอาจริงๆนะใครก็ได้ไม่เลือกแล้วค่ะ